อ๋อโอเคโทษที
เกือบแล้วเกือบแล้ว เอาเลย
<laughs> เอายัง
เอาละเอาละ
3 2 1 action เอาแล้วนะครับผมนะฮะก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ก็มากับผมKraProwกันเช่นเคยนะฮะตัวนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมที่มันชื่อเกม Minecraft ในซีรีส์
วันพีชครับผม
อีกแล้วเหรอ เบื่อไหมอะ
นั่นไง
เบื่อไหม 4S เบื่อไหมวันพีซอะ ฮะ
มีแต่วันพีช
<laughs> ไม่เบื่อใช่ไหมเออไม่เบื่อก็ไม่ต้องเบื่อแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่เรียกร้องกันมานะครับสำหรับ Minecraft One Piece นะครับก็ นั่นแหละครับเอาเป็นว่าก็ติดตามกันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งเลิกดูกันนะฮะตอนนี้
อย่าเพิ่งเบื่อกัน
ใช่ตอนนี้ผม KraProw ก็อยู่กับ 4S คนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ
คือคนเดิมมาแหละ
อุ้ยเพิ่มเติมคือโทษทีกดผิด โอเคมาเรียบร้อยไป 4S เรามาผจญภัยกันดีกว่า 4S เอ๋ย
ตอนมืดซะด้วย
ใช่ตอนมืดนี่แหละก็คือเท้าความก่อนนะครับคือพูดง่ายๆว่าแมปเก่าของผมแม่งหายเว้ยซึ่งแบบโอ้ย <laughs> ซึ่งแมปโอ้เออว่ะแล้ว 4S เรามาทำอะไรกันตอนกลางคืนวะ 4S
ฮะ
เรามาทำอะไรกันตอนกลางคืนเนี่ย
ตัดไม้ก่อนอย่างแรก
เฟสในเมื่อนายเป็นลูกเรือเว้ยนายต้องดูแลกัปตัน โดยการนำทางกัปตันไปหาอาหารทีเพราะว่ากัปตันเปิดเซิร์ฟมานานแล้วและเราเพิ่งมาอัดชิบหายนี่คือบอกกันตรงๆเลย
นั่น อยากเอาไม้กันดีกว่า
โอเคได้ ไม้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเกม Minecraft ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องใช้ไม้
ใช่ ของเริ่มต้น
ใช่
อืมโอเค
โหเสียงตัดไม้นี่เป็นเสียงที่ดูดีเลยกันโอ้ยอะไรคือนาฬิกาปลุก
ขุดหินไปหนึ่ง
ได้ยินป่ะ เวลาตัดไม้ชอบมีเสียงนาฬิกาปลุกติ้ง ชิบหายแล้ว
ใช่ขุดหินด้วย
ขุดทำไม
โคตรตกใจอ่ะ
โอ้แล้วแม่งคราฟตัวคราฟกันสองคนด้วยนะโคตรดูดีอ่ะ
ดิบ
โอเคเราทำขวานก่อนนะครับที่เหลือแล้วก็ บอกให้ 4S 4S ฝากขุดหินด้วย <laughs> กะเพราคืองานดีใช่เราต้องเอาเปรียบคนอื่น
นี่ไง
เอ้ย 4S ทุบหินออกไหมออกแล้วทำไมกูทุบไม้ไม่ออกวะ เอ้า
อืม
first อ๋อ first set to อะไรอ่ะ คืองง แล้วไปตรงนี้มืดแปลกๆพี่
มองแดง
พี่ตัดไม้ไม่ได้ไม่รู้ทำไม ตรงเนี้ย หรือว่าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอามาหน่อยดิ
ที่ สปอนปะฮะ
เอามาหน่อยเอามาหน่อยให้ขวานอะ
ไป
ลองลอง
แลกกับหินได้ไหมปล้นหินหน่อย จัดมาขอแบบ999ก้อนอ่ะ
ผมตัดได้นะ
อ่ะใช่เหรอ
พี่น่ามันจะเป็นเหมือนกับ World Edit มั้งเขาไม่ให้ใช้ขวานนี่
ฮะเกี่ยวเหรอ
เป็นสีอะไรเว้ย
เออไม่รู้ว่าเป็นสีชมพูปะ
นั่นไงชัดเจนเลย
คืออะไรอ่ะ
World Edit พี่ไม่ต้องใช้หรอกพี่ต้องใช้ขวานพวกขวาน หินอะ
อ๋อ
พี่ลองดูไม่เชื่อ พี่ลองใช้ขวานหินดู
โอเคโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าช่างมันเถอะช่างมันไปเรามาผจญภัยในโลกกว้างแห่งนี้กันเถอะโฟเอสเอ๋ย
เกือบแล้ว ผมเดินไม่ไอ้ยผมวิ่งไม่ได้แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
อาหารหมด
ชิบหายละโฟเอสไม่เป็นไร
เป็นไก่ยังเนี่ย
จังหวะที่พี่เปิดเซิร์ฟพี่เห็นอยู่
แจ้
เห็นนั่นไหมโฟเอสมองขึ้นไปทาง12นาฬิกา
เห็นละ ผมรู้เลยบ้านอะไร
ถามว่าพี่รู้ได้ไงว่าเป็น 12นาฬิกา ไม่ต้องถามก็ได้ไม่เป็นไรพี่เล่นมุกคนเดียวได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรโฟเอสไม่เป็นไร จริงๆ ไปเถอะไปหาอาหารกันดีกว่า แม่ ให้ตายเถอะโรบิน อ๋อ ที่มันเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาโทษทีโฟเอสพี่มาแล้ว
รู้เลยผมไปไหนมา
อะไรนะ
ได้ยินจากเสียงโทรศัพท์ก็รู้ละ
เออใช่มีคนโทรมาจังเลย
เฮ้ย
โฟเอสนี่มันทับทิมนี่หว่าโฟเอส ในตัวเนี้ย
อืม
ไม่ถามเลยเหรอทำไมถึงเป็นทับทิมเอ้ย ไม่ถามเลยทำไมถึงเป็นทับทิมอ่ะ
เพราะอะไรเว้ย
แกะ โอ้แล้วกูเล่นอะไรวะเคยดูรายการแกะ VR Soul ไหมคือกูเล่นคนเดียวแล้วกูตบมุกคนเดียวไม่เป็นไรโฟเอสไม่ต้องสนใจพี่หรอกคือช่วงนี้พี่เหงาอ่ะพี่อยู่คนเดียวเออพี่ cast Game คนเดียวพี่เล่น Game คนเดียวพี่ stream Game คนเดียวเว้ยโฟเอสพี่เหงามากไปโฟเอส พี่
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
อ๋อโฟเอสเผาอาหารเลยใช่ไหม เออว่ะ
ขอแบบวิ่งได้ก่อน
เออว่ะงานดีเดี๋ยวพี่ทะเยอทะยานขึ้นไปข้างบนก่อนนะโฟเอสนะ แล้วเราจะไปเจอกันที่ทางช้างเผือกใช่ไหม
อ๋อ แต่จริงดิ
จริงพี่ไปแล้วพี่ไม่รอโฟเอสแล้วเว้ย
ไม่รอเข้ามา
พี่
โคตรแย่
จอยมากพี่เล่นมุกแล้วพี่แป๊กพี่งอนโฟเอสกูแป๊กเองแล้วกูงอนเองด้วย
เจ็ดเค
<laughs> เฮ้ยข้างบนมี gravity ด้วยว่ะแต่เราคงไม่มีปัญญาขึ้นไปต้องหาผลปีศาจก่อน อันนี้จริงเราขึ้นไปเลยก็ได้นะใช่ไหม
น่า ขึ้นไปที่กาวิตี้ไปไม่ได้ขึ้นไปเลย
ดีดีที่ยังเล่นมุกเมื่อกี้ถ้าโฟเอสไม่เล่นนี่พี่เล่นแล้วพูดเลย
นั่นไง
<laughs> จะเล่นอยู่แล้วโอ้โอเคดีงานดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วทางเข้ามันอยู่ไหนวะ อุ้ยอะไรเนี่ย
เย็ดเคเสียงนี่แบบ
เสียงนี่แบบโอ้โหเหมือนกูไปฆ่าใครตาย เสียงโคตร epic อะ
ฆาตกรโรคจิต
epic sound มาก โอ้โหอาหารเพียบครับโฟเอส นายพลาดแล้วที่ไม่อยู่ในนี้พี่ คือพี่เจออาหารพวกนี้พี่อยู่ได้เป็นปีอะ
ผมมาแล้ว
ประชดไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แล้วแม่มดอะไร
แม่มดไม่มี
เอาเหรอ
ใช่
กินตรงนี้ก็ได้
อ้าวทุบและหายเลยด้วย โอเค
นี่มันบล็อกอะไรอ่ะ
พวกนี้มันคือเป็นบล็อกอาหารเว้ยทุกอย่างคืออาหารหมดเลย
ในบ้านนี่เหรอ
เออ ฮะใช่ในบ้านเนี้ยยกเว้นพื้น
อันนี้ก็แกะไอ้
ยกเว้นพื้นพื้นนี่จะเป็นขนแกะเอามาทำเตียงได้ ถือว่าเจอที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่ดีเลยนะ
ของพร้อมหมดอ่ะ
ใช่แล้วไอ้บล็อกพวกนี้เนี่ยต้องเอามาอะไรขุดวะ มาถึงเร็วๆอ่ะต้องเอาจอบปะ
ได้ไหม เออนี่ก็ช้า
อืมต้องใช้อะไรขุดต้องน่าจะต้องใช้จอบแหละ พี่ว่า โอเคพี่เอาแค่นี้แล้วกัน
ลองทำ
แล้วพี่ก็จะเอา glowstone ไปด้วย มันเรียกว่า glowstone ใช่ไหม
ยึดให้หมด
อะไรนะ
ยึดให้หมดเลยที่นี่ของเราทุกอย่างเป็นของเราหมดแล้ว
อ๋อ ใช่แต่เราจะไม่เอาของ
ไม่นะพี่ไปใช้นี่ก็ไม่ได้
ฮะใช่เหรอ
ไม่รู้นะ ใช้อะไรได้มั่งวะ
ไม่ใช่ เออนั่นน่ะสิช่างมันเถอะโฟเอสเราขุดเท่าที่เราอยากกินไปเว้ยแค่นั้นแหละหน้าที่เรา ถ้าเราไม่อยากกินเราแค่ไป
ลองดูก่อน เหมือนเดิม
อันที่จริงเราเป็นคนดี
เหมือนอะไรไม่มีอะไรขุดได้เลยอ่ะ
อะไรนะ
มันก็ปกติเหมือนเดิมหมดทุกอย่างอ่ะไอ้อย่างใช้นี่ก็ขุดไม่เหมือนเดิม
อ๋อโอเคไม่เป็นไรพี่เข้าใจ
มันแบกบล็อกยังไงวะเนี่ย
โฟเอส โฟเอสไม่ต้องขุดเขาทั่วบ้านก็ได้นะโฟเอสนะ จริงๆ
อืม
ถ้าโฟเอสจะขุดขนาดนี้เนี่ยโฟเอสแบบไม่ต้องเล่นแล้วล่ะไม่ต้องหาอาหารไม่ต้องจับแกะแล้วพี่ว่า ไม่ต้องทำฟาร์มแล้วนะพี่ว่า
เออ
อืมกูว่าแต่คนอื่นกูก็ขุดไม่หยุดเลยชิบหาย
มันกินนี่มันกินบล็อกเข้าไปเลยไงมันยัดบล็อกเข้าปากเลยเนี่ย
นั่นน่ะเดเฮ้ยไม่มันจะแปรรูปเป็นช็อกโกแลตอีก
อ๋อนึกว่ามันยัดบล็อกเข้าในปากเลย
โฟเอสจะเซียนเกินไปละมันคือบล็อกช็อกโกแลตเว้ย
แต่ที่รู้ผมมีหมวกแล้ว มันก็คือทีเล็ก
หมวกทีเล็กด้วย
ทีมันฟักเกอร์
ทีเล็กไง
นั่นไง
ทีใหญ่ ทีเล็ก <laughs> มุกนี้ผ่านโอเคเยี่ยม เป็นไง ถือกระตึบเลยดิ 4S โธ่น้องๆกระตึบบอกเลยบอกเลยว่า 4S ไปผจญภัยกันต่อดีกว่าอาหารพี่เต็มตัวหมดละพี่ไม่อยากแบบคือแม่งเยอะไปไหนวะเนี่ย
คิดแค่แม่งเอาแปรรูปทีแม่งโอ้โห
โคตรเยอะอะ
ไม่น่าเลย
เพิ่มทีละสองมั้ง
เอานี่คาราเมลนี่หว่า
มีทั้งคาราเมลทั้งอะไรเยอะแยะ 4S ขุดขนแกะมาแล้วใช่ไหม
เอามาแล้ว
พลาตฟอร์มพี่ทิ้งไปด้วยพลาตฟอร์มไม่ค่อยได้ใช้อะ เขาว่าพลาตฟอร์มนี่จะทำเป็นร่างแบบอะไรนะร่างคนตายได้ใช่ไหม
เหรอ
โอเค
แล้วผมยังไม่รู้เลย
เราเจอแกะเยอะกว่าโอ้โห
แล้วมัน
โอ้โห โอ้ 4S
แล้วเรือหายไปไหนเรือมันยังไม่เห็นเรือ นั่นมันอะไรวะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน สรุป 4S จะพูดถึงเรื่องเรือหรือพูดถึงเรื่องอะไร นี่มันบังกี้จัมป์ชัดๆอือห
เจ็ดเคื
อ
สุดยอดแม่ง
Minecraft นี่เป็นเกมที่แบบโดดลงน้ำไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไม่ตาย
หัวอ้อยอันหนึ่ง
และเราโดดลงมานี่เราก็มันก็ทำให้เราเดินช้านะ อันที่จริงเราไม่น่าลงมาเลย 4S เลย
เอ้ยผมยังไม่ได้เลือกนั้นเลยสายอะ
อ่ะใช่เหรอ เอ้ยเราเปลี่ยนเป็น Fishman ดีกว่า Fishman Pirate Swordsman แตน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 แต
เป็น The Flash เดี๋ยวตอนนี้เป็น
น
The Flash เลย
ไปไหนดีวะ 4S แบบเอาที่ที่คิดว่ามันน่าจะมีเรือ
ที่ไหนดี
พี่ว่าต้องไปทางนั้นต้องไปทางนั้น
ทางช้างเผือกอันนี้พี่บอก
พี่ว่าน่าจะต้องไปทางนี้แน่นอน เชื่อพี่ พี่มี sense เว้ยเพราะพี่เป็นกัปตัน จริงๆ พี่เป็นกัปตันโซโล ใช่ เป็นกัปตันโซโลเข้าใจไหมคือแบบ ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนก็หลงทาง
โอ้โห โซโล
<laughs> หลงทางได้ทุกที่ แม้กระทั่งจำทางได้แล้วก็ตามก็ยังหลงทางอยู่ดี
ใช่
ใช่ พี่ว่านะที่นี่แม่งไม่ใช่ทะเลแล้วล่ะ พี่ว่ามันคือทะเลสาบ มั้งไม่มั่นใจ
เรือมันหายไปหมด
เฮ้ยมันอาจจะยังไม่โหลดก็ได้ มันอาจจะโผล่มาวันที่2วันที่3วันแรกนี่แม่อาจจะแบบให้เราทำเจอแล้วลำแรก โอ้โห 4S พี่จะยึดเรือลำนี้
นั่นไง
จริงๆ โอ้โห ใครว่าลำแรก 4S เอ๋ย
โอ้เชี่ยกูสู้กับอะไรเนี่ย
มีคนเป็นล้านคน ฉันให้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกัน โอเค เราไปทางนู้นกันเลย 4S อยู่ไหนวะ
นั่นไง เดี๋ยวผมซื้อกับไอสัตว์ทะเลอ่ะ
ฮะ สู้กับสัตว์ทะเล พี่มา
มันยิงโอ้โหโอ้โหตายแน่ โอ้ไม่เป็นไร
4S เอ๋ยทำไมไม่ตามกัปตันมาหรือว่าตามไม่ทัน
ไม่รู้เลยพี่ไปทางไหนเมื่อกี้
<laughs> ชิบหายแล้วพี่ไอ้นี่เลย
เดี๋ยวผมไปไว้เลยเป็นฟิตแมนแล้วไปเร็ว
อ่ะ 4S หาพี่เจอใช่ไหมให้ไม่ให้พี่ TP ใช่ไหม
เจอเจอจำได้จำได้
โอเคได้ งั้นพี่จะผจญภัยแบบโซโล่ก่อนนะ กัปตันจะไม่ ทำให้ลูกเรือผิดหวัง
Solo player โอ้ชิบ
เออ
หายโอ้โห
หืม น้อง
ตัวอะไรเกิดเต็มเลยว่าตอนเช้าตอนเช้าน่ากลัวต้องเกิดอีก
4S 4S เอ๋ย เรือยังไม่หายนะ 4S
มันลิง ฮะ
เรือยังไม่หาย
โอเค
ไง งงอะเดงงกับมุกอีกแล้วใช่ไหม ship หายไง 4S นี่ต้องให้แก้มุก ship ที่แปลว่าเรือ จุดๆๆอีกที ดีนะ เราเข้ามาในเรือนี่เราไม่เจอใครสักคน แถมได้กล่องมาอีก2กล่อง โอเค ถือว่าดี
ชิบหายเรือหาย What the fuck
โอเค เยี่ยม เราก็เอาดาบ
เออ
อ่ะ เจอเปล่า ถ้าไม่เจอเดี๋ยวพี่บอกทางให้
ไม่เป็นไรพี่จำได้
โอเค เออ
ทำไมสัตว์ทะเลมันยิงแรงยัง
สัตว์ทะเลมันโหด ส่วน 4S แม่งนูบ
นั่นไง
<laughs>
เดี๋ยว
โอเคเยี่ยม พี่เอ้ยอู้ตกใจอู้หูหู
ผมต้องกลับไปบ้านนั้นก่อนแน่นอนเนี่ย
อือ I am
โอ้ยวิ่งไม่ได้โอ้โดนตัวอะไรยิง แล้ว
the Flash I am the Flash no I am the Flash โอ้โหตัวอะไรบ้างวะในชิบหาย 4S พี่รอนายอยู่เนี่ยจริง
มันมีตัวอะไรยิงกันอ่ะ
ๆรอดไหมอ่ะอ๋อเป็นกอบบินใช่ไหม
นั่นไง น่าจะ
เสียงอย่างนั้นน่าจะเป็นกอบบิน
น่าไงใช่ชัดเจน
เสี
ใจเย็นไอ้หนุ่ม
ยงกอบบินชัดๆถ้าไม่ไหวก็มาทางนี้นะ 4S นะ การเดินทางของเราเนี่ยคือการเรียนรู้
การเรียนรู้
งานดี <laughs> 4S ตายเพราะกอบบินชิบหายละ
โอ้ยไปทางไหนดีวะ
ถ้าชีวิต 4S มันจะเศร้าไป
ตอนเช้าน่ากลัวกว่าตอนมืดอีกผมว่า
ไม่เป็นไร 4S พี่เข้าใจ
ตอนเช้าที่มีแต่ตัวอะไรนั่น
ถ้าอยากให้พี่ TP ไปหาเอ้ยอุ้ยตัวอะไรอู้อ๋อโจรสลัดชิบหายแล้วโจรสลัดกระถางเรือถ้าอยากให้พี่
ต้องอ้อมโลกอ่ะมันไปได้แต่ต้องอ้อมโลก
อ้าวกำโอเคเข้าใจ
นะเร็วอยู่ไหม
โอเค ผมจะไปฆ่าทหารเรือที่อยู่ข้างบนนะครับ หรือไม่ก็ไปเฮ้ยหรือไม่ก็ไปให้มันฆ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหลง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 ดิลงลงลงไอสัตว์กูฆ่าก็ได้
เดี๋ยวอ้อมทางก็จบแล้วจริง ทางไหนวะจำไม่ได้วะ
นี่แหละนี่นี่นี่ เกือบตาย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 โอเค เฮ้ย โอ้ย โอ้ my goodness โอ้ยอะไรแก
ทางนี้ไม่น่าทางนี้ไม่น่า นี่ไงทางเนี้ย
โอเค คือพี่เกือบตายไป 4S เอายังไงต้องการให้พี่ TP มาหาเลยไหม ถ้าต้องการก็บอกนะเดี๋ยวมันลงบันไดยังไง
ผมว่าต้องไปแล้วแหละ
โอเค
ผมว่าต้องกลายเป็นในหัวมอสแล้ว
ไออะไรคือไอหัวมอส
โซโลไง
อ๋อเหรอ
หลงทาง
โอ้ยคุกกี้มันกินแล้วมันช่วยอะไรวะ Extra Fortune อะไรสักอย่างอ่ะเก็บไว้แล้วกัน เก็บไว้
ผมว่าต้องไปทาง น่าจะไปทางนี้แหละ
โอเค เดี๋ยวพี่จะไปปล้นเรือโจรสลัดแล้ว3 2 1 3 2 1
ที่อยู่ในเกาะนี่มันเป็นวงกลมไหม
เกาะเป็นวงกลมเหรอ
สีเหลืองๆอ่ะมันมีไหม
ไม่มีอ่ะมันก็สีเหลืองหมดนะโฟเอสเอ้ยโอ้ยนี่แล้ว
เออ นี่ไงต้นไม้จำได้แล้ว
นี่พี่ไม่ได้โม้นะเป็นสีเหลืองหมดจริงๆ
ฝั่งนี้งานไงทางนี้ไง ผมไปหา
จะบอกนะว่ามันจะมืดอีกแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้โห 4S นี่มันเป็นที่ปั๊มโดริกิดีๆนี่เองโอเคพี่เปลี่ยนสายก่อนพี่จะเป็น สาย human
หายของ
โอเคแล้วพี่จะปั๊มโดริกิจากตรงนี้
ของหายไปไหนวะ
human pirate แล้วก็ เฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยหูเมื่อกี้มันจะออก อ๋อไม่พี่ต้องไปทหารเรือด้วยถึงขึ้นเยอะ เฮ้ย ไอ้นี่มันจะ bug ออกอะ human มันดิ swordsman โอเค ต้องเป็นทหารเรือนะครับโดริกิจะได้ขึ้นเยอะๆครับ12ละ13ค่าไอ้นี่ก็13อยู่อ้าวไม่ขึ้นเหรอ
เป็นค่าตัวอะไรอ่ะ
ค่า pirate กัปตันน่ะหัวหน้า
หัวหน้ากัปตันอ๋อนั่นเจอสลัด
หัวหน้าโจรสลัดอะนั่นแหละ ขึ้น14ยังไงจะไม่ขึ้นน้อยจังวะไหนลองเป็น human pirate swordsman อะ14เหมือนเดิมอ้าวทำไมขึ้นน้อยจัง
มันสุ่มหรือเปล่า
ไม่สุ่มนะ แต่ค่าตัวธรรมดานี่ได้เยอะเป็นพิเศษเลย
นั่นใส่ไข่ด้วย
17ละ พิเศษใส่ไข่เลยนี่มุกใช่ไหมเนี่ย
เบิกหอยไหม
โอเคครับ ไหนลองเป็นไอ้นี่ดิ นักล่าค่าหัว จะได้เท่าไหร่ โอเคค่าไป1 18เหมือนเดิมหุ้ยเกือบโดนตี ไอตัวพวกนี้มันตีแรงมาก18เท่าเดิมโอ้ยสงสัยตีนี่มันไม่ได้แน่เลยอะโอเคพี่รีบไปที่นี่ดีกว่า พี่ว่าตีพวกนี้ไม่น่าจะได้อะ โอเค
ผมนี่หลงทางเลยแต่อยู่บนเกาะอะไรมั้งมีเรือด้วย เดี๋ยวค่อยขึ้นมา
ใช่เหรอ 4S รีบมาหาพี่ได้แล้วพี่เหงามาก
เรืออัน เรือ
เหงา
ผมเล่นแบบโซโล่เลยเนี่ย
ใจจะขาด ก็มันไง เฮ้ยอุ้ยแม่งเอ้ยโอเคพี่ว่าพี่ต้องถอยแล้วล่ะตอนนี้อันตรายว่ะ
มันไม่มีบอกที่ตายแล้วเหรอวะเวลาตายอะมัน
อะไรนะ
เวลาตายอะแล้วมันมีอันขึ้นมา
มีนะถ้าตายก็จะบอกอ๋อแบบว่าตายแล้ววาร์ปกลับที่เดิมได้นะ
ในแมปอะ ใช
อัน่นั้นไม่น่ามีอ่ะ
ถ้ามีผมจะได้ไปถูกไงทางอะ
จะให้พี่ TP มาหาเมื่อไหร่ก็บอกเลยกัน 4S พี่พร้อมที่จะต้อนรับอยู่เสมอเอากดผิด
งั้นเดี๋ยวอันนี้ก่อนกันผมบุกเรือนี่ก่อน
อ้าวเจอเรือแล้วเหรอ อ้าวชิบหายนี่เหมือนแบบอยู่บนโลกเลยกันแต่อยู่แบบ
ใช่
คนละที่คนละทาง
อืม
ไม่ได้มันบล็อกเหล็กใช่ผมจะทำบล็อกเหล็กแล้วก็เอามาทำชุดนั่นเองลืม อ้าวเราไม่มีไม้
โอเค
กลัวไม้ทิ้งไปแล้วอ๋อเราก็เอาขวานทิ้งไปแล้วด้วยโอเค โอเคก็ยังขาดไม้อยู่ดีก็ต้องขุดอยู่ดีโอเครู้เรื่อง
เป็นแค่ตีโคตรแรงอะผม
คนอะไรชมตัวเองด้วยเย็ดเคตีโคตรแรงเลยผม
ผมไง
โอเคครับ 4S สุดหล่อ 4S เป็นคนที่ตีแรงมาก โคตรแรงเลย โอเคได้แล้วล่ะพี่น่าจะคราฟกล่องคราฟได้ละ เอาชิบหายเผลอไปคราฟจุดอีก
เฮ้ ไม่ เออ เอาเตียงนอนเลยไหม ด้านล่างก็ทำอะไรกันวะเนี่ย
โอเคได้แล้ว หนึ่ง สอง ไม่ได้ อยู่ไหนวะบล็อกเหล็ก อ้าว เราบล็อกเหล็กไปไหนแล้ววะอ๋อทิ้งไปทำไมเนี่ยชิบหาย
ผมฆ่าชูแม่งทำไมทีเดียวตายเลยวะ
ฆ่าชูทีเดียวตาย ตัวอะไรคือชูวะ
ใช่ สี่ตัวเอสเลยอ่ะมันเป็นตัวปิดปากอ่ะ
อ๋อ มันคือสักตัวเนาะ
ถ้าพี่เห็นหน้าพี่จะเข้าใจแหละ
ถ้าพี่เห็นพี่คงจะเข้าใจโอเคดีแล้ว
ถ้าพี่จะได้รู้ไงพี่รู้
ดีแล้วที่พี่ไม่เห็น
พี่ผมว่าผมต้องการทีพีแล้วแหละ
ชูนี่มันเป็น แบบหนังวัยเด็กหรือเปล่า
นั่นไง
นั่นมันบุญชู
ไม่ใช่ครับ
เอ้ย
บุญชู
ไม่เคยดูอ่ะบุญชูอ่ะ
มันเป็นหนังในตำนานเลยเคยดูพี่เคยดู
ใช่ ใครที่ดูบุญชูนี่บอกอายุได้เลยว่าคนนี้อายุมากน้อยแค่ไหน โอเคเราจะจัดการโอเคเรียบร้อย โอ้แมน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 โอเค
เกมผมเหงามากแล้วก็หิวด้วย
พี่ก็เหงาเหมือนกัน ใจจะขาดละ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ทำเตียงก่อน
นี่กูหนีจากธรรมดาแล้วกูต้องมาหนีจากซอมบี้อีกเหรอวะ โอเคอุ้ยตกใจ
โอเคพี่ เตรียมของเรียบร้อย
คือจากเราฟังจากทางนู้นเหมือน 4S เราจะพร้อมทุกอย่างนะฮะ พร้อมทุกด้านด้านเตียงด้านทุกอย่างแต่เราเนี่ย ยังมาประจนพงประจนภัยอยู่เลยชิบหาย
อืม
ตอนนี้พี่ปล้นมาแล้ว2เรือได้มา3กล่องแล้ว ใช่ปะวะ เฮ้ยแล้วกล่อง
ผมได้กล่องเดียว
เฮ้ยแล้วกล่องไหนเราเอ้ยเอ้า แล้วกล่องเราหายไปในกล่องนึงเดี๋ยวหาไม่
โดนขโมยกลับ
เอ้ยกล่องหายกล่องนึงชิบหายแล้วเราว่าจำได้ว่าเรามี
ผมจะให้พี่ทีพีผมไปก่อนจะดีมากพี่จะหล่อมากกว่าเนี้ย
อ้าว ใจพี่ทีพีหรือยังล่ะ
เอาเลยพี่
โธ่แล้วพี่จะทีพีตั้งนานไหมพี่ทีพีชิบหาย โอเคได้เดี๋ยวพี่ TP 4S ไปต้องพิมพ์ยังไงนะบอกด้วย พี่ไม่รู้จริงๆอ่ะ
TP แล้วก็เห็นชื่อผมแล้วก็เห็นชื่อพี่
โอเคได้ แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะกลายเป็น โงกุล
เนี่ยโอเคเรียบร้อย แล้วก็ทับ TP 4S ใช่ไหมเอ้ยทับ TP กะเพราไง
ใช่ เอ้ยไม่ใช่พี่เดี๋ยวพี่มาหาผมดิ
ทับ TP อะไรก่อน
ทีพีผมก่อนแล้วก็มาหาพี่
ทับ TP 4S Gamer TV
อย่า
แล้วก็ขีดกะเพราใช่ไหม
ใช่ หมับกลายเป็น
มาละ
โอ้ยพี่ยึดเรือใหญ่เลยเหรอสุดยอด
ตัวที เฮ้ยพี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว I am the กัปตันอ้าวอยู่นี่นี่เองนี่เราไม่ได้เอามาเหรอวะ
แอบไปใส่ไข่ พี่อาหารหน่อยช็อกโกแลต
โอเค เอาไม่มีอาหารเหรอ
อะให้ตายไงเมื่อกี้
เอานี่ไปคาราเมลไอศครีมอากาศร้อนๆนี้ต้องกินไอศครีม เออ
แค่สองครั้งแล้วก็หมดเลยเหรอ
อ่ะเป็นไง
แล้วเก็บไว้ดีกว่ามัน
อิ่มยัง
อิ่มละ
อิ่มแล้วนะโอเคมันมีอีกเรือนึงอยู่ตรงนู้นนะโฟเอสเราจะไปล่ากัน
ไปโก้เฮ้ยพี่เหล็กพี่ต้องให้แบ่งให้ผมละ
ได้พี่มีอยู่นิดเดียวอะไรอะ
อ่า
ใช่
มีเรือใหญ่ใช่ไหม
50 ก้อน
นั่นไง
แล้วก็ again ดูเหมือนว่าจบคลิปนี้นี่กูต้องจบไปพร้อมกับเสียงโทรศัพท์อะไรชิบหาย ไปโฟเอสเรามาจบคลิปกันดีกว่า จบคลิปด้วยแม่ง
ไปไปไป
ยึดเรือนี่แหละเอ้าชิบหายแหละโอเคจบคลิปด้วยเสียงโทรศัพท์สำหรับวันนี้กะเพราขอลาไปก่อนเดี๋ยวลากันไปก่อน See you again นี่ให้เราเจอกันบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
<laughs> โคตรง่าย